JenStory.
เด็กชายจอร์จกับผีน้อยฮาโลวีน
ค่ำคืนวันฮาโลวีนณหมู่บ้านเมเปิลอยู่ใจกลางภูเขาที่เงียบสงบสวยงามและอุดมสมบูรณ์ เมื่อถึงเทศกาลฮาโลวีน ชาวบ้านต่างจัดเตรียมงานเทศกาลฮาโลวีนอย่างขมักเขม้น หมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งนี้มีเรื่องเล่าขานในวันฮาโลวีน แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานไม่เคยลืมเลือนหายไป เมื่อนานมาแล้ว หมู่บ้านเมเปิลได้เฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนอย่างครื้นเครง ชาวบ้านต่างแต่งกายเป็นภูตผี ในบรรยากาศที่สนุกสนานแห่งนี้ จะมีเรื่องน่ากลัวกำลังเข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อระฆังท้ายหมู่บ้านดังขึ้น ภูตผีเดินทางมาร่วมงานเทศกาลฮาโลวีนในหมู่บ้านเมเปิล มีเด็กชายชื่อจอร์จผู้สดใสร่าเริงได้ร่วมฉลองงานเทศกาลอย่างตื่นเต้น ซึ่งเป็นเทศกาลที่เขาชอบที่สุดในรอบปีที่เขารอคอย เป็นเทศกาลที่เขาได้ขนมมากมายจากชาวบ้าน แค่เขาพูดว่า Trick or treat.
ฮาโลวีน ฮาโลวีน ขนมเต็มมือ แม่มดหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหลอกหรือเลี้ยง หลอกหรือเลี้ยง เสียงดนตรีล้อมรอบ แสงสีวิบวับ หลอกหรือเลี้ยง หลอกหรือเลี้ยง
ณ ทันใดนั้น หอนาฬิกาท้ายหมู่บ้านได้ดังขึ้นฝูงนกต่างตกใจและหวาดกลัวบินหนีเข้ารัง ถึงเวลาแล้วที่ภูตผีน้อยจะได้มาร่วมงานเทศกาลในหมู่บ้านแห่งนี้ ภูตผีน้อยต่างดีใจ รีบเดินเข้ามาในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยแสงไฟวิบวับ เสียงดนตรีที่ครื้นเครง ภูตผีน้อยไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปตามซอกซอย แล้วพูดว่า Trick or treat. จอชได้เจอภูตผีทั้งสอง แล้วตกใจกับถังขนมนี้ทำไมถึงมากมายขนาดนี้ จอชผู้สงสัย ขอผีน้อยทั้งสองเดินร่วมงานเทศกาลกับภูตผีน้อยทั้งสอง ได้เดินไปตามซอกซอยหมู่บ้าน Please or please ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จอชเดินตามภูตผีน้อยทั้งสอง ออกห่างจากหมู่บ้านมาเรื่อยๆ แม้ว่าจอชจะเริ่มกังวล แต่จอชไม่สนใจกลางป่า ภูตผีทั้งสองได้เริ่มลอยขึ้นไปบนฟ้า จอชตกใจมาก แล้วมองตามภูตผีน้อยลอยหายไป
โอ้ไม่นะ ฉันโดนผีน้อยทั้งสองหลอกเข้าให้แล้ว แล้วฉันก็อยู่กลางป่าอันมืดมิดคนเดียว
ฉันต้องกลับบ้าน
กลางป่า จอชได้แต่เดินหาทางกลับบ้านวนไปวนมา ผีน้อยตนหนึ่งลอยตามจอชมาข้างหลังตลอดทาง
มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมิด
ผีน้อยนึกสนุก ได้ชวนผีน้อยอีกตนมาแกล้งจอชน้อย
ไปให้พ้น ไปให้พ้น ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันกลัวเหลือเกิน เดินไปทางไหนก็มีแต่ความมืด
แม่ของจอชอลิส
เมื่อครู่นี้จอชยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา เขาไม่เคยไปไหนโดยไม่บอกแม่เลย ไม่นะ โอ้พระเจ้า ถ้าเขาไปป่าหลังหมู่บ้านแย่ละสิ
ได้โปรดช่วยฉันที ได้โปรดช่วยกันตามหาจอชด้วย เด็กชายตัวน้อยผู้ใส่ชุดแวมไพร์ เขาอาจจะกลัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาไม่เคยหายไปแบบนี้มาก่อนเลย
ช่วยกันตามหาเด็กน้อย จอร์จเจ้าอยู่ไหน
เร็วๆไปตามหากันแล้ว จอร์จ
จอช ลูกอยู่ไหน จอช ลูกได้ยินเสียงแม่ไหม จอช
อลิสวิ่งวอนทั้งน้ำตาขอให้จอชปลอดภัย อลิสอ้อนวอนขอให้เจอจอชเร็วๆ
ได้โปรดช่วยฉันที
แม่ฮะ แม่ฮะแม่ฮะแม่ฮะช่วยผมด้วย
จอชร้องไห้เสียงดังจนฟ้าสว่าง
ฉันคงไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว ผมคิดถึงแม่
ชาวบ้านได้ยินเสียงร้อง ได้เดินตามเสียงร้องมาจนได้เจอจอช จอชดีใจและขอบคุณชาวบ้าน จอชรู้สึกผิดที่ทำให้เดือดร้อน เพราะตน
ผมขอโทษครับ
จอชกล่าวขอโทษชาวบ้าน อลิสเห็นลูกชายโล่งอกวิ่งเข้าไปกอดจอช อลิสดีใจมากกอดจอชอย่างแน่น จอชดีใจที่ได้เจอแม่สุดที่รัก ร้องไห้แล้วขอโทษคุณแม่ อลิสขอบคุณชาวบ้านที่คอยให้ความช่วยเหลือ จอชและคุณแม่กลับบ้านอย่างมีความสุข
ไฮเพื่อนๆ ฟังเรื่องราวของผมแล้วเป็นยังไงบ้าง สนุกกันไหมครับ เรื่องราวของผมหวังว่าจะเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆ อย่าไว้ใจคนที่ไม่รู้จัก แม้ว่าเขาจะมีของที่เราอยากได้ เราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ คิดให้รอบคอบในการตัดสินใจ มีผลต่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ถึงเวลาลากันแล้ว บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่
ช่วยกดติดตาม subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเป็นกำลังใจให้ JenStory ด้วยนะ